ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel นะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้มาทำน้ำมันมะพร้าวครับ สกัดเย็นสกัดร้อนครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ <laughs> EP ที่แล้วผมก็ใส่ขวดพลาสติกไว้ครับ ขวดพลาสติกที่ผมตัดแล้วครับ ต่อจาก EP นู้นครับ ครับ เดี๋ยววันนี้มาแยกครับ มาแยกน้ำมันออกครับ แยกน้ำมันเป็นสกัดเย็นสกัดร้อนนะครับ เดี๋ยวไปดูครับวิธีทำครับ วิธีที่ผมทำนะครับ ว่าผมทำยังไงครับ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวเขามีประโยชน์มากนะครับ ผมก็เลยทำไว้ใช้ครับ ไว้กิน ไว้ใส่เหล็กใส่อะไรไม่ให้เขาเกิดสนิมก็ได้นะครับ กินก็มีประโยชน์ครับ ถ้าใครกินได้ ใครทำได้ครับ อายุก็จะยืนครับ จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยหรอกนะครับ ตามที่คำเขาว่านะครับ <coughs> ครับ นี่ครับ น้ำมันมะพร้าวที่ใส่ขวดไว้ครับ ใส่ขวดไว้คืนหนึ่งนะครับ เขาก็จะแยกชั้นแบบนี้นะครับ ชั้นในกลางนั่นแหละครับ เป็นชั้นของน้ำมันครับ ส่วนชั้นบนนั่นเองก็จะทำสกัดร้อนนะครับ เดี๋ยวเอาไปเคี่ยวทำสกัดร้อนครับ ก็ไปเคี่ยวครับ แต่ส่วนสกัดเย็นนั่นก็จะกรองเอาครับ เดี๋ยวช้อนตักกรองเอานะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปทำเลยครับ ไปครับ ครับ เดี๋ยวไปตักน้ำมันกันนะครับ ครับ ชั้นบนนี่เอาไว้ไปเคี่ยวเอาเป็นสกัดร้อนนะครับ ตักเอาไปไว้เคี่ยวเอาเป็นสกัดร้อนครับ ส่วนนี้จะเป็นน้ำมันสกัดเย็นนะครับ เดี๋ยวใส่กรองเอาครับ ครับนี่ครับน้ำมันคือสกัดเย็นนะครับ นี่ครับ คำว่าสกัดเย็นนี่เดี๋ยวหนึ่งนะครับ เอาไปหนึ่งไหลความชื้นครับ ส่วนอันนี้จะไป เคี่ยวเอา เป็นน้ำมันสกัดร้อนนะครับ เอาไปข้างไฟครับเคี่ยวไปจนกว่าเขาจะ มีน้ำมันออกครับ เดี๋ยวน้ำมันเขาก็จะออกครับ ครับเตาของเราก็ ติดเลยนะครับเตา ผ่านลงคุแล้ว แล้วตั้งไว้เลยครับ ครับไฟเริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเกี่ยวไปเรื่อยๆครับ ครับนี่ครับก็จะได้น้ำมันสกัดร้อนนะครับ แล้วกรองเอาครับ แล้วผ่ากรองเอาครับ ก็จะได้สกัดร้อนนะครับ ครับเดี๋ยวมากรองนะครับ ครับนะครับ ก็จะได้สกัดร้อนนะครับ สกัดร้อนสกัดเย็น ส่วนสกัดเย็นผมก็จะเอาเป็นหนึ่งครับ หนึ่งให้ไล่ฟองอากาศก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไล่ฟองอากาศก่อนครับ หนึ่งไว้งั้นแหละครับ จนกว่า ฟองอากาศจะหมดครับ ค่อยเอาลงครับ เดี๋ยวสกัดร้อนก็เอาใส่ขวดเลยนะครับ นี่สกัดร้อนนะครับ นี่สกัดเย็น อันนี้เขาจะมีของสองอย่างดีครับ มีของสองอย่างดี ใส่ไปเลยครับ นี่ครับก็จะได้สกัดร้อนแบบนี้ครับ สวยๆ ส่วนสกัดเย็นก็ ยังต้อง <laughs> หาขวดมาใส่อีกเลยครับเพราะว่า ได้มากนะครับ ไว้รดต้นไม้ครับ มาดูสกัดเย็นครับ ครับนี่ครับ ก็จะเห็นว่ามีฟองอากาศนะครับ มีฟองอากาศขึ้นครับ พอเวลาเองตักนะครับ อาจน้ำก็จะมาปะปนได้ครับ ก็เลยต้องนึ่งครับ นึ่งก็ไล่น้ำออกนะครับ ไล่ความชื้นออกครับ พอเขาละมีฟองอากาศแล้ว ก็เอาเก็บใส่ขวดเลยนะครับ ก็ใช้ได้ครับ เอาไว้กิน เอาไว้ผัด เอาไว้ทอดได้หมดเลยครับ ประโยชน์เขามหาศาลครับ ครับนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะได้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอย่างดีครับ ไปซื้อเขานี่แพงนะครับนี่ ซื้อเขานี่นิดเดียวครับ 100 ครับ เพราะว่าประโยชน์ของเขามหาศาลครับ ถ้าใครกินได้ อายุก็จะยืนครับ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วครับ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นครับ ครับ ทีนี้ก็เอาใส่ขวดไว้นะครับ เดี๋ยวไปใส่ขวดเลยครับ ให้เขาก็ค่อยไหลลงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นน้ำมัน ต้องรีบร้อน ครับ ให้เขาค่อยๆ ย่อยงั้นแหละครับ ครับ เขากำลังย่อยอยู่ครับ ด้วยตัวกรองอย่างดีครับ มีผ้ากรองอย่างดีครับ ที่นี่ก็จะได้น้ำมันสกัดเย็นนะครับ บริสุทธิ์ครับ ไม่ต้องไปซื้อเขาครับ ทำเองครับ ไว้ใช้ประโยชน์นะครับ ใช้ได้ทุกอย่างครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรข้างบ้าน channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังไม่หมดครับ